ปีหน้าพุ่นแล้วมันสิแตกขึ้นใหม่
แม่นครับ ปีหน้ามันจะหลายแฮง หน่อมันจะขึ้นหลายแฮง
ปีหน้ามันแตกขึ้นใหม่ ปีนี้มันแตกแล้ว แตกไปปีนี้ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดหน้ามันแล้ว
หวัดดียามสายๆ เด้อครับเด้อ ของวันจันทร์ที่ 10 นะครับ ของเดือนพฤศจิกายน 2568 ที่สวนไผ่บญถาวร สวนป่าผสมผสานแปลงที่ 2 นะครับ ไอ้นั่นผมว่าผมจะขุดไปเฮ็ดตอพันธุ์อ้าย ผมบ่ทันขุด ไอ้นี่ตัดต่ำๆ เลยนี่ สองต้นนี่ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่สวนนะครับ ขึ้นมาตัดแต่งสางกอ <laughs> ที่แรกนัดลูกน้องไว้นะครับ ปัจจุบันลูกน้องติดธุระบ่ได้มา ก็เลยมาให้อ้าย มาบอกอ้ายกับเอื้อยเพิ่น ไอ้ทัดกับเอื้อยจอยนะครับ เพิ่นก็อยู่สวนข้างๆ กันนี่ล่ะ มาซอยงาน บ่แม่นหยังดอก ผมก็อยากให้มันแล้วตามจุดประสงค์ของตัวเอง ตามแผนการของตัวเองนะครับ ถ้ามันแล้วแล้ว มันแห้ง มันแห้ง ขี้งัวมันแห้ง ผมก็จะเอาขี้งัวมาใส่นะครับ เพราะว่าผมสั่งขี้งัวไว้ 20 กระสอบนะครับ ผมจะเอามาใส่สวนนี่ล่ะ ทั้งเบิดนี่ล่ะ สวนทั้งเบิดที่ผมเฮ็ดนี่ล่ะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ผู้ที่ได้แวะผ่านเข้ามานะครับ ได้เห็นการบันทึกวิดีโอของคนบ้าปลูกป่า คนบ้าปลูกต้นไม้ เจ้าของสวนไผ่บญถาวรนะครับ เห็นบ่ครับ ฮังมดแดง ไอ้ทัดเจ้าระวังเด้อ เทิงหัวเจ้านั่น นั่น ไอ้จอยแล้วดึงงาไผ่เมื่อกี้มันไปถืกมันเห็นบ่ <laughs> มันอยู่ต้นมะม่วงฮังมดแดงสองฮังบักใหญ่ได้นั่น ไอ้จอยเจ้าเบิ่งให้ผมนำเด้อ เจ้าถึงยามนั่นเจ้ามาเอาไปกินเด้อเอื้อยเด้อ ได้ยินบ่ ถึงยามไข่มดแดงเจ้ามาเอาไปกินเด้อ เจ้าเที่ยวเข้ามาดูๆ เด้อเอื้อยเด้อ
แม่นๆ เดี๋ยวเจ้าเข้ามา
นี่ล่ะที่ผมเว้านะเอื้อย บางเทื่อนี่ บางฮังนี่มันบ่ได้อยู่สูงเด้ครับ มันอยู่ต่ำๆ คือจั่งซี้นี่
แม่น
มันย่างจกเอาเลยนะ ผมถึงบอกว่าให้เขามาดูๆ นะ เข้าใจบ่ ที่ผมว่านั่น ผมสิดูแลเอาดอกเอื้อย เด้อ <coughs> มันย่างเข้ามาแน่ แต่ละช่วงแต่ละจังหวะนั่นล่ะ อย่างขี้หลายมื้อหนึ่งจักรอบหนึ่งก็บ่เป็นหยังนะ ผมดูแลเอื้อยเอาดอก ครับ นี่ล่ะ การพึ่งพาอาศัยนะครับ มดแดงนี่ผมก็บ่ได้หามาเด้ครับนี่ <laughs> มันมาของมันเองนะครับ นี่แหละครับ ที่ผมว่าแนวทางความง่ายนะครับ คือมันง่ายอีหลีเด้อครับ บ่แม่นว่าผมตั้งเว้าเอานะครับ <laughs> ไผสนใจแนวทางความง่ายก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ <coughs> นะครับ น้องเพิ่นมาตัดหญ้าสวนยางพาราเพิ่นเห็นบ่ครับ มันก็โล่งไป พู้นป่ายูคาผม ที่เห็นสูงๆนั่นเห็นบ่ครับ นั่นแหละครับ เดือน 6 นี่ฝนลงพฤษภาคมนี่ผมจะขยายไผ่นะครับ ขยายไผ่ลงไปพุ่นละ ไปโซนพุ่นนะครับ นี่ละอาจจะเป็นไผ่ที่ผมหาได้ที่ผมต้องการนั่นแหละครับ ไผ่สายพันธุ์ดีๆแน่ที่จะเอาไว้ใช้ลำมันนะครับ นี่ก็ติตัดอีกหลายต้นอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นที่ผมจะตัดออก เพราะว่าปีกายนี่ผมแต่งบ่ทัน หน่อก็เลยบ่ได้หลายนะครับ ปีนี้ผมถึงจะฟ้าวแต่งให้มันทัน เพราะว่าผมต้องการจะเอาหน่อนะครับ ภายในปีนี้ คือเป้าหมายหลักๆอีหลีผมนั่น ในสวนผมนี่วางแผนไว้จะให้ทำหน่อให้ได้หลายที่สุดภายในปี พ.ศ. 2570 นะครับ ปี 70 นี่หน่อในสวนไผ่บุญถาวรต้องออกหลักร้อยโลขึ้นนั่นนะครับ ผมวางแผนไว้แบบนั้น ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ว่ามันจะเป็นไปตามแผนตามแบบ ตามที่ผมคิดตามที่ผมคาดการณ์ไว้หรือบ่นะครับ ฝั่งทางนั้นจะเป็นป่าไม้เห็นบ่ครับ <coughs> เดี๋ยวผมพาย่างไป เนี่ย มื้อนั้นเขาก็มาเอาของผมนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าผมสร้างไอ้ทรัพยากรอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งไอ้ทรัพยากรไว้ใช้สอยนะครับ คนผู้เขาบ่มีเขาอาจจะเอาไปกินนั่นแหละครับ ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าดีครับ <coughs> เป็นเรื่องดี ผมก็ได้บุญได้กุศลไปนำนะครับ มันง่ายครับ <laughs> ผมถือว่ามันง่าย ต้นไอ้นั่นนะครับ ต้นหมากหวด มันหลาย จริงๆแล้วผมบ่อยากเอาไว้ปานใดดอก เพราะว่ามันอยู่กลางร่อง ผมอยากเอาออกหั่นล่ะ มันบังนะครับ เอาออกซะ มันบ่อึดดอก มันเป็นบักหวดขาใหญ่นะครับ หน่วยใหญ่ๆนะ มันหลายอยู่ มันก็เบิ่งโล่งไปอีกบ่ไกลนะครับ <coughs> ไผสนใจแนวทางก็ <coughs> จัดสรรปันส่วนที่ดินเจ้าของออกมาเฮ็ดเด้อครับเด้อ ผมคิดว่ามื้อข้างหน้ามันจะง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันเป็นป่าสมบูรณ์นะครับ ผมสิเฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้นะครับ เป็นหยังจั่งว่าสิเฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้ <laughs> ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติว่าป่าผมนี่มันได้ 10 ปี ต้นไม้ผมนี่มันก็จะพอสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยแล้ว ผมคิดว่า ไผ่นี่มันก็จะเป็นกอบักใหญ่นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ในสวนผม แม่นผมบ่เฮ็ดหยัง มันก็ให้ผลผลิตผมออกมา คือจั่งไผ่นี่นะครับ ผมบ่เฮ็ดหยังมันก็จะให้หน่อผมออกมา เมื่อถึงมื้อนั้นนะครับ เพราะว่าธรรมชาติจริงๆนั่นนะครับ ตามที่ผมเข้าใจ ตามที่ผมเคยไปเห็นมา ธรรมชาติอีหลี ผมจะยกตัวอย่างคือจังหวัดป่าพงนะครับ <coughs> ในวัดป่าพงนะครับ บ่มีผู้ใดไปออกแบบ บ่มีผู้ใดไปวางแผน บ่มีผู้ใดไปใส่ปุ๋ย บ่มีผู้ใดไปพรวนดินนะครับ อยู่ในวัดป่าพง มันอยู่นำกันไปเบิดเลยครับ บ่มีร่อง บ่มีแถว บ่มีแนวแบบของผมเลยนะครับ มันก็อยู่นำกันไปได้เบิดทุกอย่าง แม้กระทั่งไผ่ แม้กระทั่งกระเจียวอีหลอกดอกกระเจียวนะครับ แม้กระทั่งเห็ดต่างๆ แล้วก็ต้นไม้อีก <coughs> มากมาย มหาศาล จนผมบ่ฮู้ล่ะว่ามันมีชื่อหยังแหน่อยู่ในนั้นนะครับ มันก็อยู่นำกันไปเบิดเลยนะ <laughs> อยู่นำกันไปเบิดเลย แต่ว่าสวนผมนี่ ผมก็จินตนาการนะครับ จินตนาการของผมก็คือ จินตนาการเอาจากวัดจริงๆ โอ้ ป่าจริงๆ ของวัดป่าพงนั่นแหละครับ ออกมาไว้ในสวนผม แต่ว่าออกมาอยู่ในรูปแบบ ตามแบบตามแผนตามที่ผมวางแผนไว้นะครับ มันจะบ่ได้มั่วคือจั่งอยู่ในวัดป่าพงนะครับ มันจะอยู่เป็นแถวเป็นแนวของมันนะครับ ก็ขอฝากติดตามสวนไผ่บญถาวรไว้ ณ โอกาสนี้นำหลายๆ เด้อครับเด้อ <coughs> ว่ามันจะเป็นไปตามแบบตามแผนตามจินตนาการที่ผมวางไว้บ่นะครับ ผมต้องการให้มันเป็นป่าอยู่ในสวนผมนี่แหละครับ ต้องการให้มันเป็นป่าให้มีทุกอย่างที่ผมต้องการนะครับ ผมต้องการอีหยังผมก็จะเอาหาเข้ามา คือจั่งเป็นจั่งซี้นะครับ นี่เป็นกระชายนะครับ ผมปลูกไว้เบิดแล้วครับนี่ ผมปลูกมาเบิดแล้ว โอ้ บ่แม่น บ่แม่น ขอโทษหลายๆ นะครับ ไอ้นี่เป็นกระเจียว เป็นกระเจียวไอ้ <coughs> ดอกลายๆ แดงๆ นะครับ แถวนี้จะเป็นแถวกระชายนะครับเนี่ย ผมปลูกไว้เบิดแล้วนี่ กระชาย ร่องนี้นะครับ ร่องนี้ ทั้งร่องนี้สุด ทั้งนี้ก็ไป ผมจะให้มันเป็นร่องกระชาย ร่องนั้นเป็นกระเจียวแดง ร่องมานี่เป็นสาคู สาคูขาวนะครับ ลองมานี่เป็นกระเจียวเห็นบ่ครับกระเจียวกินดอก ก็จะไปนี่ แต่ว่าตอนนี้แถวนี้บ่ทันได้มี ผมปลูกมาถึงหันตรงนั้นนะครับ มาลองนี่ก็จะเป็น <coughs> สาคูจีน หรือสาคูแดงๆม่วงๆนะครับ ไปนี่ มาลองนี่จะเป็นกระเจียวขาว ไปนี่ ในอนาคตก็ต้องไปพุ่นละ แต่ว่ามาลองนี่เป็นบัวสวรรค์เห็นบ่ครับ มันเริ่มยุบตัวละ พอเบิดฝนนี่ปุ๊บมันก็จะยุบตัวลงไปมันก็จะเหี่ยวจะแห้งไปนะครับแห้งแห้งแห้งไปแล้วก็ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยเป็นซาก พืชอยู่นี่แหละครับเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุอยู่ในสวนผมเลย โดยที่ผมบ่ต้องไปหาหยังเขามานะครับ ถ้าหากว่าผมมันแน่ผมก็เอาขี้งัวคือผมว่าล่ะผมสั่งขี้งัวไป20กระสอบแล้วครับ นะ ผมก็จะเอามาหว่าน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 จังซี่แหละครับนี่หว่านหว่านไปจังซี่สิเพราะว่ามันอยู่นำกันไปเบิดหว่านสวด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 ไปเลย นี่คือแนวทางความง่าย <laughs> ตอนนี้ผมให้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเฮ็ดงานถ่า <coughs> ผมก็มาลองสิแหละครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเข้ามาสวนผมก็จะถ่ายคลิป เนี่ย ไผ่หอกดำ <coughs> ไอ้จ้อย นี่ไผ่ที่ผมว่าผมสิให้เจ้าไปสองต่อนี่ จะเบิ่งที่จะเบิ่งต้นเบิ่งรูปทรงมันสิ กับไผ่ที่กำลังตัดอยู่นั่นล่ะผมสิให้ไปอย่างละสองต่อ จะเบิ่งที่ล่ะ <laughs> เฮ็ดไม้สาวแง่ไข่มดแดงแง่แมงกิโนนหรือว่าเฮ็ดห้าวนั่นห้าวนี่โอ้สุดยอด
เดี๋ยวได้
แม้นจะเบิ่งที่ล่ะพุ่นเอาหรือเจ้าจะตัดไปขายให้ยายนางนะครับยายนางไม้กวาดเฮานี่ล่ะเอาไปเฮ็ดด้ามไม้กวาดนั่นนะครับต้นหนึงผมคิดว่ามันได้หลายท่อน เจ้าสิได้ต้นหนึงเจ้าได้เงินหลายบาท
ได้แล้วได้หลายแต่บาทที่
แม่นครับนี่คือเรื่องจริงเด้ที่ผมเว้านี่บ่แม่นว่าผมเว้า
ก็เรื่องจริงก็เรื่องจริง
แม่น
เขายังถามซื้ออยู่ไม้ไผ่แน่นี่
ถูกต้องครับ
ก็ถามซื้อไปเฮ็ดดำ
นี่ล่ะที่ผมว่าผมให้เอื้อยไล่ออกไปนี่นี่ล่ะ มันจะอยู่ได้ดีเลยครับแบบสวนของเจ้ามันจะอยู่แบบดีแบบงามเลย เจ้านี่ล่ะเดี๋ยวเดือน6เด้อ <laughs> เดือน6เดี๋ยวผมสิจัดการให้ นี่ล่ะครับ ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เนี่ย สวยงามมากเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็มาตัดต้นแก่ๆมันนี่ออกนะครับพวกต้นแก่ๆนี่ ที่ดำๆนี่ ก็จะเอาไว้เจ้าพวกนี้นะครับพวกที่กาบยังติดอยู่จะจงไว้จะตัดพวกนี้ออกไปใช้งานนะครับไปใช้ประโยชน์ ประโยชน์มันหลายครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดงานก่อนอายกับเอื้อยเรายืนแนมมองผมแล้วมึงค่าตั้งแต่ถ่ายวิดีโออยู่หันเด้อแล้ววะ <laughs> สวัสดีครับ